สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะพามาดูสาเหตุการเกิดริดสีดวง ว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ริดสีดวงทวารนะคะ เกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณเยื่อบุช่องทวารเกิดการโป่งพอง ซึ่งสามารถเกิดพร้อมกันหลาย ๆ อันและหลาย ๆ ตำแหน่งได้นะคะ สาเหตุการเกิดโรคริดสีดวงทวารนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. มีอาการท้องผูก เช่นขณะขับถ่ายมีการเบ่งอุจจาระ ถ่ายแข็ง ถ่ายยาก ขับถ่ายลำบากนะคะ 2 นะคะ หญิงตั้งครรภ์ เนื่องจากการตั้งครรภ์ทำให้เกิดความดันในช่องท้อง ทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือดบริเวณทวารหนักค่ะ 3 นะคะ เกิดจากการนั่งถ่ายอุจจาระเป็นเวลานานจนเกินไป 4 เกิดจากการท้องเสียเรื้อรังหรือท้องเสียบ่อยๆ เป็นประจำ 5 นะคะ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กันทางทวารหนัก การมีเพศสัมพันธ์กันทางทวารหนักทำให้เกิดการเสียดสีบริเวณช่องทวาร ซึ่งทำให้เส้นเลือดบริเวณนั้นเกิดการโป่งพอง และเกิดเป็นริดสีดวงนั่นเองค่ะ
หากท่านใดมีอาการตามที่ได้รับชมไป สนใจอยากปรึกษาคุณหมอ สามารถแอดไลน์หรือติดต่อสอบถามตามช่องทางข้างบนนี้ได้เลยค่ะ